แดดเมืองไทยแม่งโคตรร้อนเลยนี่ถ่ายไปเนี่ยเหงื่อแม่งเต็มตัวเลยเนี่ย ครับสวัสดีครับพบกันต่อในรายการวิถีพ่อบ้านนะครับรายการที่จะทำให้ชายไทยเป็นพ่อบ้านอย่างมีความสุขนั่นเองนะฮะถึงรายการนี้จะไม่ได้อัพมาเป็นปีแล้วก็ตามนะฮะแต่ยังอยู่นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟแล้วกันเปลี่ยนจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยเป็นหลอด LED นะฮะซึ่งเราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะฮะคือไม่ต้องจ้างช่างก็ได้ซื้อหลอดมาแล้วก็เปลี่ยนเองเนี่ยแหละซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์เองเนี่ยมันก็มีทั้งแบบที่เป็นหลอดยาวเนาะแล้วก็หลอดกลมนะฮะและที่บ้านผมเองเนี่ยเขาก็ให้เป็นหลอดกลมมานะฮะซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบกลมเนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ จริงๆมันเรียกหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคือบางคนชอบเรียกหลอดนีออนไงหลอดที่เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งแบบยาวและแบบกลมเนี่ยจริงๆมันต้องเรียกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะฮะและโดยปกติแล้วเนี่ยหลอดฟลูออเรสเซนต์เองเนี่ยจะมีแสงทั้งหมด3แบบนะฮะแบบ daylight warm white แล้วก็ cool white นะฮะ ซึ่งปกติที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยที่เป็นแสงสีขาวๆเนี่ยก็คือแสงแบบ daylight นะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมบ้านรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันชอบให้แสงเป็น warm white มานะฮะเป็นแสงสีส้มๆซึ่งข้อดีของ warm white มันก็มีนะถึงแสงมันจะไม่ค่อยสว่างก็ตามนะครับด้วยการที่มันเป็นแสงสีส้มเนี่ยแล้วแสงมันไม่สว่างมากมันทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไปฟังดูจริงจังไหมแล้วพอแสงมันเป็นสีส้มเนี่ยปกติแล้วผมถ่ายวิดีโอในบ้านเนาะแล้วจะถ่ายก็ต่อเมื่อกลับจากที่ทำงานแล้วแล้วก็มาถ่ายในบ้านเนี่ยแหละซึ่งมันก็มืดแล้วแล้วแสงในบ้านเรามันก็เป็นสีส้มแม่งก็ไม่สว่างเวลาถ่ายวิดีโอในยุคแรกๆเนี่ยมันก็จะมืดๆหน่อยไงในช่วงหลังก็มีการยืมไฟสำหรับถ่ายวิดีโอนะจากที่ทำงานมาแต่ตัวไฟเองเนี่ยมันก็มีคนยืมหลายคนไงบางทีคิวเราว่างแต่ไฟมันไม่ว่างไงแล้วครั้นจะซื้อไฟมาถ่ายเองที่บ้านชุดหนึ่งมันก็แพงงั้นเอาแบบง่ายๆแล้วกันลองเปลี่ยนไฟในบ้านดูก่อนแล้วประกอบกับว่าอายุของหลอดไฟในบ้านเนี่ยมันก็สิ้นอายุขัยพอดีเลยก็เลยลองซื้อมาเปลี่ยนดูแล้วกัน LED ที่เป็นแสง daylight เนี่ยเพราะว่าหลอดไฟเราขาดอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยไฟในบ้านมันสว่างขึ้นสามารถถ่ายวิดีโอได้มันก็ไม่ต้องซื้อไฟเพิ่มถูกไหมซึ่งหลอด LED ที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะเป็นหลอด LED แบบกลมเอาไว้เปลี่ยนแทนชุดเดิมได้เลยซึ่งตอนที่สั่งซื้อไปเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ที่ไม่มี driver นะและราคามันก็ถูกแล้วเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมไม่มี driver และราคามันถูกวะเพราะว่าหลอด LED เนี่ยในรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมี driver นะฮะ driver หน้าตาประมาณนี้แต่รุ่นใหม่เนี่ยมันไม่มี driver แล้วแต่พอเขาส่งมาเนี่ยมันเป็นแบบมี driver แต่ก็โอเคนะเพราะว่าราคามันก็ถูกกว่าปกติไงผมซื้อมาทั้งหมด4หลอดนะฮะพอรวมค่าส่งอะไรแล้วเนี่ยก็ตกหลอดละ157 บาทนะฮะก็โอเคนะหลอดไม่ถึง200ใช่ไหมเป็น LED ด้วยถึงมันจะเป็นรุ่นเก่าแล้วยังมี driver อยู่ก็ไม่น่ามีปัญหามั้งวันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะฮะว่าวิธีการเปลี่ยนหลอด LED เนี่ยจากฟลูออเรสเซนต์แบบกลมเป็น LED แบบกลมเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงจริงๆแล้วผมเปลี่ยนไปแล้วนะชั้นบนเนี่ยคือถ้าคนที่ไม่ใช่ช่างอย่างผมยังเปลี่ยนได้คุณเองก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าให้เราทำการปิดสวิตช์ไฟนะฮะ แต่เพื่อความปลอดภัยนะฮะยังไงก็แนะนำว่าไปปิดเบรกเกอร์ที่ตู้ circuit เลยนะฮะที่ตู้ circuit บ้านผมเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะฮะว่าแสงสว่างใช่ไหมแล้วก็เต้าไฟรับอะไรพวกนี้ฮะชั้น1ชั้น2อย่างบ้านผมเองเนี่ยก็เป็นแสงสว่างชั้น1นะฮะตัวนี้เราก็ดึงออกมานะฮะเพียงเท่านี้ไฟก็จะไม่มาเรียงที่ตัวโคมแล้วนะครับเฮ้ยยืนถ่ายแป๊บเดียวเหงื่อเต็มตัวเลยคืออากาศช่วงนี้มันร้อนจริงนะครับ โอเคฮะไอ้หลอดนีออนกลมลักษณะแบบนี้เนี่ย วิธีการถอดนะฮะอย่างของผมเองเนี่ย มันถอดง่ายอยู่แล้วมันแค่หมุนแล้วก็ดึงลงมาเอาให้ชัวร์อีกนะใครมีไขควงลองไฟเนี่ยลองเช็คดูก่อนนะฮะว่ามันมีไฟเข้ามาหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ แต่ที่ผมเช็คอยู่เนี่ยมันไม่มีไฟมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้มือเปล่าเนี่ยจับเปลี่ยนได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าไฟมันไม่มาแล้วทีนี้เราก็ทำการถอดชุดเดิมออกนะฮะไม่ว่าจะเป็น starter ballast หรือตัวหลอดเนี่ยเอาออกมาให้หมดเลยนะฮะเอา starter ออกก่อน บิดแล้วดึงออกมาเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการนำหลอดออกมานะฮะซึ่งตรงนี้จะมีปลั๊กไฟอยู่ไฟที่เข้าหลอดนะฮะเราก็ทำการดึงออกมาเนี่ยแหละ เพราะว่าตอนนี้เราทำการตัดไฟแล้วยังไงมันก็ปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวหลอดเองเนี่ย ก็ปลดออกมานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแกะขายึดหลอดนะฮะแล้วก็ตัวขาของ starter แล้วก็ ballast ออกนะฮะวิธีเอาออกง่ายๆฮะใช้ไขควงหัวแฉกธรรมดาเนี่ยแหละ หมุนมันออกมา มันก็จะเหลือเพียงแค่สายไฟนะฮะไฟเมนจากบ้านเนี่ย แล้วก็มีตัวต่อสายเนี่ยที่เป็นตัวลูกเต๋านะฮะซึ่งไอ้หลอดไฟ LED ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นฐานแม่เหล็กเนาะมันสามารถที่จะวางติดลงมาได้เลยนะฮะ มันเป็นแม่เหล็กลักษณะแบบนี้ซึ่งสายที่เขาให้มาเนี่ยมันมีการปอกมาให้เรียบร้อยแล้วระดับหนึ่ง จริงๆก็ใช้ต่อได้เลยเนาะไม่ต้องปอกเพิ่ม ประมาณนี้ ส่วนสายไฟเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่าไฟบ้านเนี่ยมันเป็นกระแสสลับเราจะใส่สลับยังไงก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการเปิดเบรกเกอร์ไฟนะฮะเมื่อเปิดเบรกเกอร์ไฟเสร็จแล้วเนี่ยเรามาเปิดสวิตช์ดูนะฮะว่ามันทำงานหรือเปล่า โอเคนะฮะ ตัวหลอดติดปกตินะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่โคมนะฮะกลับเข้าไป โอเค test อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะกับวิธีการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบกลมเนี่ยให้เป็นหลอด LED วิธีการทำมันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะฮะคือถ้าหลอดไฟเรายังใช้งานได้อยู่เนี่ยแล้วไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะฮะใช้จนกว่าหลอดมันจะขาดก็ได้แล้วค่อยซื้อมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์เองเนี่ยมันก็ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายแต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหน้ารถยนต์หลอดไฟบ้านเนี่ยมันก็เป็น LED กันหมดแล้วเพราะว่าข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือมันกินไฟน้อยกว่าเดิมอีกแล้วก็ให้แสงสว่างที่มากเพียงพอด้วยนะฮะและที่สำคัญคือมันไม่เกิดความร้อนจริงๆมันก็มีความร้อนนะฮะแต่เพียงแต่ว่าความร้อนของมันเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นั่นเองนะฮะโอเคครับยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ดีเป็นการบอกวิธีการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบกลมเนี่ยให้เป็นหลอด LED แบบง่ายๆที่ใครๆก็ทำเองได้แล้วก็ไม่อันตรายด้วยก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะและสุดท้ายแล้วถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามพ่อบ้าน Station นะฮะซึ่งในรายการนี้มันเป็นวิถีพ่อบ้านนะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ